สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆ อย่างมีสาระนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องความมั่งคั่งครับพี่น้อง ความมั่งคั่งในที่นี้คืออะไรยังไง ก่อนอื่นนะครับ ขอต้อนรับวิทยากรของเราในวันนี้นะครับ ท่านศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุลครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความร่ำรวยครับอาจารย์
โอเคเลย ผู้คนสนใจ
ผู้คนสนใจมากนะครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยกับ
ครับ ครับ
ชีวิตคริสเตียนเนี่ยมันเกี่ยวกันยังไง แล้วประเด็นอะไรที่เราจะมาคุยกัน
ครับ
วันนี้นี่น่าสนใจมากครับอาจารย์
ครับผม
เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ คือเรื่องของ prosperity gospel นะครับ หรือกิตติคุณของความมั่งคั่ง โอ้โห อาจารย์ครับ ตอนนี้เป็นกระแสที่ฝั่งตะวันตกเลยนะครับว่าพระกิตติคุณของความมั่งคั่งเนี่ยได้รับความนิยมมาก ที่มาที่ไปของพระกิตติคุณแบบนี้ครับ เชื่อแล้วจะมั่งคั่งเป็นยังไงครับอาจารย์
คือเขาคิดว่าอย่างพระเยซูบอกพระองค์มาเพื่อให้เราได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์
ครับ
เขาก็เอานี้มาตีความหมายว่าครบบริบูรณ์หมายถึงว่ามั่งคั่ง มีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างบริบูรณ์นะครับ แล้วก็มีอีกตอนหนึ่งที่บอกว่าพระเยซูได้ได้สละความมั่งคั่งของพระองค์
ครับ
นะลงมายอมเป็นคนยากจนในโลกนี้
ครับ
เพื่อเราจะได้เป็นคนที่มั่งมีด้วยความยากจนของพระองค์ เพราะฉะนั้นก็แล้วก็ยังมีหลายหลายตอนที่พูดถึงพระพรของพระเจ้า ถ้าเราเชื่อฟังพระองค์นี่พระเจ้าจะอวยพรเราให้เราเอ่อไม่ขัดสนนะให้เราเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะให้เรามีแต่สูงขึ้นทางเดียวไม่มีต่ำลงเป็นหัวไม่ใช่หาง แต่พวกนี้เขามารวมๆกันเข้า ก็เลยคิดว่ามันหมายถึงว่าเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนในชีวิตของเรา
แปลว่ามาเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ตามแนวความเชื่อของ prosperity gospel
Gospel ใช่ครับ
อ๋อ ผมไปดูนะครับ ไปค้นดูหลักความเชื่อของเขาเนี่ย เขาเขียนว่าหลักการของกลุ่มนี้นะ เขาบอกว่าพระเจ้าต้องการให้คุณร่ำรวยนะครับ ความเชื่อเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ แล้วก็การให้ทานและการบริจาคกับองค์กรศาสนาจะเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับพระพรมากขึ้น
ครับ
โอ้โห ฟังแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อสงสัยคำถามนะครับ ถามอาจารย์ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ครับอาจารย์ที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราจะร่ำรวย เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับอาจารย์
คือถ้าเราตีความหมายในพระคัมภีร์จริงๆนี่นะครับ
ครับ
ความร่ำรวยเนี่ยมันมันจะมีผมเรียกว่าสองมิติ
อา ครับ ยังไงครับอาจารย์ มิติ
มิติที่หนึ่งก็คือว่าความร่ำรวยในโลกนี้
อ๋อ ครับผม
อ่าเขาเรียกว่าความร่ำรวยชั่วคราว
อ๋อ ครับ ไม่มีใครเอาไปได้
ใช่ไหมฮะเรียกว่าความร่ำรวยชั่วคราวแต่ว่าอีกมิติหนึ่งเนี่ยคือความร่ำรวยนิรันดร์หรือว่าความร่ำรวยถาวร
ครับ
ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราจากโลกนี้ไป
อ๋อ ซึ่งจริง ๆ แล้วตามหลักการที่พระเยซูสอนเป็นความร่ำรวยนิรันดร์
ใช่ครับ
อย่างที่มีในพระกิตติคุณทั้งหมด
ใช่
อย่าให้เราสะสมของ สะสมทรัพย์สมบัติในโลกนี้ ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ แล้วก็ความร่ำรวยชั่วคราวในโลกนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อพระเยซูนี่จะได้รับ
ครับ
ตลอดประวัติศาสตร์ของคริสตจักรตั้งแต่ยุคกิจการมาจนถึงนี้เนี่ยหลายคนที่เชื่อพระเยซูเนี่ยไม่เคยรวยเลย
อ๋อ นี่ก็จริงนะครับอาจารย์
ครับแล้วบางคนเชื่อพระเยซูแล้วเนี่ยยังจนลงกว่าเดิมอีกเพราะว่าโดนไล่ออกจากคนข่มเหงติดคุกแล้วก็ทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นแต่ว่าที่มันจริงก็คือว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูเนี่ยจะรวยนิรันดร์เนี่ยอันนี้จริงทุกคนจะเข้าแผ่นดินของพระเจ้า
ครับ อย่างอาจารย์พอจะมีตัวอย่างอัครสาวกหรือสาวกคนไหนไหมครับ ที่แบบดูแล้วจริง ๆ แล้วเขารวย แต่มาเชื่อพระเยซูกลับจน แต่เขาดูมีความสุข แฮปปีเหลือเกิน มีตัวอย่างสักท่านหนึ่งไหมครับ?
ก็เอ่อที่รวยจริงๆเนี่ยคือมาระโก
อ๋อ ครับ มาระโก
มาระโกนี่เป็นลูกคนรวยเลยบ้านเขาเป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ในเยรูซาเล็มเป็นที่พบปะผู้คนนะที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าตอนหลังเขาก็ติดตามเปาโลติดตามบาร์นาบัสและกลายเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า
ครับ
แล้วก็ทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้าประกาศต่างๆเหล่านี้แต่เขาก็มีความสุขแล้วเขาเดินหน้าไป
ครับ เป็นลูกคุณหนู
ใช่ใช่ใช่
แต่ยอมสละทรัพย์สมบัติ
ถูกต้อง
เพื่อไปลุยประกาศข่าวประเสริฐโอ้โฮ
ใช่
ขอบคุณพระเจ้า งั้นแปลว่าจริง ๆ การมาเชื่อพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าจะรับประกันว่าคุณจะร่ำรวย
ถูกต้อง
และความร่ำรวยในโลกนี้ไม่ใช่หนทางที่พระเยซูสอนเรา
ใช่ครับ
พระเยซูบอกเราให้สะสมทรัพย์สมบัติในโลกหน้า
ใช่ในสวรรค์
อา ครับ ประเด็นที่ สอง เขาบอกว่าเชื่อพระเยซูแล้วจะสำเร็จ เมื่อเราเชื่อแล้วจะมีสุขภาพแข็งแรง ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง อันนี้จริงไหมครับอาจารย์?
ก็ไม่จริงเสมอไป
ครับ
นะครับก็ไม่จริงเสมอไปคือผมคิดว่าคำว่าเราเชื่อพระเยซูแล้วเนี่ยแต่เราจะพบความสำเร็จเนี่ยเอ่อคำคำนิยามของคำว่าความสำเร็จ
ครับ
ในพระคัมภีร์ กับ นิยามความสำเร็จของโลกนี้ที่เขาให้เนี่ยไม่ตรงกัน
ครับ อา คนละ คนละแบบกัน
คนละแบบกัน
สำเร็จในโลกอาจจะเป็นทำธุรกิจกำไรปีนี้ ร้อยล้าน
ใช่
ครับ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย
ฮะ
แต่ในภาพของฝ่ายวิญญาณตามพระคัมภีร์คนละเรื่องใช่ไหมครับอาจารย์?
คนละเรื่องเช่นพระเยซูยกตัวอย่างเรื่องเศรษฐีนะ แต่พระเยซูเรียกว่าเศรษฐีโง่ คือคือเขามั่งคั่ง เขาประสบความสำเร็จในการบริหารกิจการของเขาจนกระทั่งพืชผลเขานี่เยอะ จนกระทั่งที่เก็บเนี่ยไม่พอมันแคบไปเขาบอกเขาจะรื้อทิ้งและสร้างใหญ่ขึ้นมา แล้วเขาจะมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะหลังจากนั้นเขาจะอยู่สุขสบายเขาจะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ต่างๆนะพระเยซูบอกโอ้คนโง่คืนนี้ชีวิตจะเรียกพระเจ้าเจ้าและของที่เจ้าสะสมมากมายนี้จะเป็นของใคร
หลายประโยคเลย
คนคนที่ร่ำรวย สำหรับตัวเองในโลกนี้แต่ไม่ได้ร่ำรวยจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉะนั้นหลายหลายคนเนี่ยคิดว่าความสำเร็จคือแบบนี้
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยมันก็คือเหมือนเหมือนโซโลมอนบอกว่าอนิจจัง
ครับ
สารพัดก็อนิจจังคือโซโลมอนเป็นคนที่พบความสำเร็จสูงที่สุดคนหนึ่งในโลกตามมาตรฐานโลกนี้นะเขารวยเขาเก่งเขาสร้างโอ้โหยอด
เรียกว่าเลยครับ
อาณาจักรธุรกิจเขานี่มากมายมหาศาลเนี่ยเก่งมีสติปัญญาแต่ตอนบั้นปลายชีวิตเขามองกลับไปแล้วเขาบอกสิ่งนั้นอนิจจังหมด แล้วก็เข้าไปไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคนที่ตามมาเนี่ยจะเก็บรักษาไว้ได้ไหม
ครับ ก็กลายเป็นไม่รู้จะมีประโยชน์หรือเปล่า ในพระธรรมปัญญาจารย์เขียนไว้ใช่ไหม
และให้ถูกต้อง
ครับอาจารย์ แล้วในอย่างกรณีข้อ อีกข้อหนึ่งน่ะครับ ที่เขามองว่า คำสอนที่บอกว่า ถวาย ถวาย ยิ่งสนับสนุนยิ่งได้รับพระพร มีเท่าไรถวายมา ท่านก็จะได้รับพระพรอย่างเกิดผล สาม เท่า สิบ เท่า ร้อย เท่า อันนี้อาจารย์มองว่ามัน มันไม่ดีเหรอครับ หรือว่ามันผิดตรงไหน?
ผมว่ามันผิดตรงที่แรงจูงใจ
ครับ
ผมว่าแรงจูงใจเนี่ยเขาต้องการเงินให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้ แต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้คิดถึง คนที่ถวายว่าเขาจะจะเป็นยังไง เขาพยายามที่จะเอ่อเขาเรียก เร้าใจกระตุ้นกระตุ้นถวายแต่ว่าในพระคัมภีร์ก็บอกว่า พระเจ้าเนี่ยต้องการในสิ่งที่เรามี
ครับ
ไม่ใช่ในสิ่งที่เราไม่มีเพราะบางคนถูกกระตุ้นมากๆก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาถวายโอ้ไปขายบ้านขายรถต่างๆจนตัวเอง suffer หรือมีความทุกข์ลำบาก
ครับ
อันนี้มันก็เกินไป มัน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  อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเกินกำลังหรือเกินไปเนี่ยมันไม่ดีแน่
ครับอาจารย์
ครับ
แล้วมีคำถามว่า แล้วแบบเนี้ยครับ คริสเตียนเรา มีสิทธิ์รวยได้ไหมครับ?
เขามีสิทธิ์รวยได้
แล้วเราจะรวยยังไงที่รู้สึกว่ามันไม่ผิดหลักการอะครับอาจารย์
คือคือมันเป็นอย่างนี้ ผมอยากจะบอกว่าไอ้ความมั่งคั่งเนี่ยเราต้องสอนให้ครบถ้วนนะให้มันสมดุลคือว่า อันที่หนึ่งเลยเนี่ยคริสเตียนทุกคนต้องรู้ว่าเงินและทองเป็นของพระเจ้า
อ๋อ
ไม่ใช่ของเรา
อันนี้สำคัญมากใช่ไหมครับ?
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรารวยพระเจ้าอวยพรให้เรารวยเนี่ยหมายถึงว่าเรามีความรับผิดชอบมากกว่าคนที่ไม่รวย
อ๋อ
ในเรื่องการบริหารจัดการการเงินให้ถูกต้อง
ครับ
ผมมีสิบล้าน
ครับ
นะกับอีกคนหนึ่งมีหนึ่งแสน
ครับ
ความรับผิดชอบในการบริหารสิบล้านกับบริหารหนึ่งแสนเนี่ยมันจะต่างกันนะ
อ้อ ต่างกันเยอะครับอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่ารวยนั่นดี
ครับ
รวยนี่เราต้องรู้เลยพระเยซูบอกฝากไว้มากจะถูกเรียกเอามากอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องคิดในประเด็นนี้ด้วยไม่ใช่ว่ารวยรวยรวยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะเราต้องรับผิดชอบอะไรหรือเปล่า
ครับ
กับไอ้ความมั่งคั่งความร่ำรวยเงินที่เข้ามา
ครับ
กับเจ้าของเงินจริงๆคือพระเจ้าไม่ใช่ตัวเรา
ครับ งั้นแปลว่า เอ่อ ทรัพย์อันยิ่งใหญ่มากับ มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
ถูกต้องใช่เลย
เราต้องรู้ว่าเรารวยเพื่ออะไร
ใช่ครับ
เราต้องรู้ว่าทรัพย์สมบัติพระเจ้าให้เราดูแล
ใช่
แต่ทรัพย์สมบัติที่แท้จริงที่เราดูแลเป็นของพระองค์
ใช่ถูกต้อง
เราก็ต้องใช้ให้มันเกิดผลเพื่อพระองค์
ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับครับ
อาจารย์ครับ แล้วอย่างเรื่องสุขภาพเนี่ยครับ การที่อธิษฐานแล้วบอกว่ามาเชื่อพระเจ้า พระเจ้าอวยพร อธิษฐานเผื่อสุขภาพ สุขภาพเราจะแข็งแรง เรามีความเชื่อเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง คนที่สุขภาพไม่แข็งแรงนี่ พวกเขาไม่เชื่อหรือเปล่าครับอาจารย์?
คือมันต้องต้องดูนะครับว่าสุขภาพเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราด้วย
ครับ
เหมือนกับเราหว่านอะไรเราก็เกี่ยวอย่างนั้นนะครับถึงแม้เราจะมีความเชื่อมากมายแต่ถ้าเราอดหลับอดนอนเนี่ยสุขภาพเราก็จะแย่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเราจะเราต้องดูแลตัวเองด้วยแต่ในแง่หนึ่งถ้าเราเจ็บป่วยเราอธิษฐานขอพระเจ้าฟื้นฟูร่างกายเราขอพระเจ้าแตะต้องรักษาให้มีการหายโรคเกิดขึ้นพระเจ้าทำได้และมีหลายกรณีที่ได้เห็นผลว่าเออพระเจ้าทรงช่วยให้เขาแข็งแรงขึ้นแต่สมมติเขามีความเชื่อในพระเจ้าเขาแข็งแรงขึ้นแล้วแต่ถ้าเขาใช้ชีวิตแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ดูแลสุขภาพ
ครับ
มันก็ทรุดโทรมลง
ก็ทรุดโทรมครับ
ครับ
ก็แปลว่า ถ้าเราอธิษฐานแล้วเราไม่ได้รวย ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีความเชื่อ
ไม่ได้หมายความ
อธิษฐานแล้วเราไม่หาย ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีความเชื่อ
ถูกต้อง
ถูกไหมครับอาจารย์ครับ แล้วการถวายเราก็ควรจะถวายอย่างมีสติปัญญาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ใช้ชีวิตของเราให้อยู่บนความสมบูรณ์ตามกรอบของพระคัมภีร์
ใช่ครับ
แล้วรู้ว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของเงิน
ถูกต้อง
และเราสะสมทรัพย์สมบัติในโลกที่ถาวรนิรันดร์น่าจะดีกว่า
ใช่
ครับ ก้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มากนะครับที่ให้ความรู้ความเข้าใจในวันนี้กับเรานะครับ
ยินดี ยินดีครับ
และถ้าพี่น้องมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าเก็บเอาไว้ในใจนะครับ สามารถส่งคำถามของท่านมาในโพสต์ใต้คอมเมนต์ หรือจะ inbox เข้ามาหาเราก็ได้นะครับ ท่านอาจารย์มนูญศักดิ์ยินดีที่จะตอบคำถามของท่านอย่างแน่นอนครับ วันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามรายการ JAISAMARN Talk นะครับ รายการดีๆที่มีสาระนะครับ ผมและท่านอาจารย์นะครับ วันนี้ต้องขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ